มาเก็บตำลึงนี่ แงะไปเห็น
ใจเย็นดิ
ไม่ไปแล้ว
จับขาเลย ไปนู่นเลย
โอ้ขึ้นบนแล้วขึ้นบนแล้ว ย่อไม่อยู่เลยนะพอขนาดถอยยังอยู่เลยไปนู่น ระวังนะ
หัวเลยเขาไปนู่นนี่ เออหัวไปทางนู้นนะเล็บไปทางนู้นนะ หัวออกนู้นนะ
เอาหัวก่อน
นู่นเลยไปทางนู้น
หัวไปนู่น
โอ้หัวไปนู่นแล้ว
ไปโยกหัวไปทางแกระวัง
จับกลางตัวเลย
ไปขาดนะ
รอแล้วขึ้นบนแล้วขึ้นบน เออ ไปแล้ว ยังไง
เปิดกระเป๋ามาดิมันมีเหล็กไอ้ขออยู่
ได้แล้ว
ตัวที่เลื้อยข้ามถนน
ได้แล้ว
ใช่มีตัวนั้นห่าง ไม่ห่างตุ้นเลยตัวนั้นห่างมันสั้น
มันจะออกมานี่ ปล่อยนะ
ยี่ดูอ่ะ เออ เฮ้ย เออ กดไปดิ ไปเลย
ไปนะ ดึงไว้นะ
ปล่อยไม่ได้ปล่อยเลยปื้ดเลย
เอาแล้ว เนี่ยจับข้างล่างง่ายกว่า
อืม
ดึงให้เหือแตก
ดึงมา
ไอ้หนูเดี๋ยวโดนมัน โอ้ยมา
ไอ้โบลิ่ง ไปเลย
มา
ตัวเบอร์
เรียบร้อย
ยอด
มายังไง
เราไม่ไปอยู่บ้านแน่
ฮัลโหล
ไม่ใช่ใครเจอใคร
มาหาพี่แล้วค่ะที่ลานจอดรถอบตทีค่ะ จับงูอยู่ ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
เดี๋ยวมันพัน ให้นะเขาจับ ค่ะตัวนี้ก็คือว่ามัน ไล่ปีนมาตามยุ้งข้าวนะคะแล้วก็ มันไม่มีที่จับ แล้วก็มาพอมาเรื่อยๆมาประมาณสัก30 เมตรอะค่ะ ก็ให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยจับหางไว้ดึงเอาไว้ แล้วก็ ปล่อยให้มันลงมาถึงจะจับหัวได้ค่ะ ใส่ตรง ถุง